วันนี้ขี่เวสป้ามาทำงานนะครับ มากับคอนเทส เขาบอกว่าแรงนะครับ แต่ก็ตามตูดเวสป้าอยู่ดี วันนี้เราจะมาทำกุญแจเพิ่มของ Mustang นี้ดอกเดิมของลูกค้า กดได้ นี้ดอกที่เราจะทำการโปรแกรม กดไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ลงโปรแกรม ขั้นตอนต่อไปเป็นการลงโปรแกรม
ช่างก๊อตกำลังโปรแกรมอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม
ตอนนี้โปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ของใหม่ที่ทำนะครับ ส่วนตัวนี้ของเก่าของลูกค้า
ทำกุญแจสำรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟอร์ด Mustang อันนี้ของเดิมลูกค้านะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ อันนี้ของของเราที่ทำใหม่ เหมือนเป๊ะทุกอย่างนะครับ ฟอร์ด Mustang
แล้วครับ เดี๋ยวคันต่อไปเราจะไปที่อ่างทองครับ จี เอส พันสอง ลูกค้าเหลือกุญแจดอกเดียว ลูกค้าต้องการทำกุญแจสำรองเพิ่ม ดอกเก่าลูกค้าครับ เดี๋ยวเราทำการโปรแกรมกุญแจเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ
มาทำกุญแจเพิ่ม บี เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งพันสองร้อย ซี ซี นะครับ ลูกค้าให้ทำกุญแจเพิ่ม นี่ดอกที่เราทำการขึ้นดอกและโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ นี่นะครับ ดูรูปกุญแจนะ เห็นไหมหาย นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวให้ดูมันจะมีรูปกุญแจนะครับ เนี่ย ถ้ามันหายก็คือว่า อีโม ผ่านนะครับ สตาร์ทได้
สตาร์ท ส่วนตัวนี้คือดอกเดิมของลูกค้า เรียบร้อยนะครับ ทำกุญแจสำรองเพิ่ม จี เอส อาร์ พันสอง บริการถึงที่รอรับได้เลย